สิได้หยังไปเท่านั้นหนึ่ง คันเฮาเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันด้วยบุญและปฏิบัติธรรมร่วมกันอยู่จังซี่นะ หลวงตาว่าอยู่ก็ดีจากไปก็ไปดีพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัส ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหติปานินังบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้าคันมีบุญแล้วก็อุปมาคือสว่าเฮาไปกรุงเทพเมียไปกรุงเทพแต่ผัวไปนำบ่ได้คันมีเงิน1,000 บาทให้เมียไปฮอดกรุงเทพแล้วก็เบิดเลย500 บาทอย่างน้อยเหลือ500 บาทที่ไปนอนใส่กินหยังเห็นบ่ลำบากทุกกรณีข้อนี้ฉันใด ผู้มีบุญน้อย ตายจากโลกมนุษย์ไปสู่สัมปรายภพลำบากทุกประการคำว่าสู่โลกมนุษย์ก็ยากจนเข็ญใจอายุสั้นพลันตายโรคไข้ไข้เจ็บเบียดเบียนมากตาบอดหูหนวกเป็นต้นอันนี้คนบุญหน่อยเป็นแนวนั้นแต่ว่าคันเข้าไปกรุงเทพเนี่ยเอาสว่า ให้ผัวไปกรุงเทพเมียแล้วว่าพ่อค่อยไปนำเจ้าบ่ได้เด้อค่อยให้เจ้าเนี่ยไปผู้เดียวซะ ค่อยไปนำบ่ได้อีหลี แต่ว่าค่อยมีเงินให้เจ้า10 ล้านค่ารถ500 บาท เหลืออยู่9,999,500 บาท ไปฮอดแล้วก็อยากกินอย่างอร่อย นอน VIP เขาปูที่นอนให้ซักผ้าซักแพรให้เบิดสะดวกทุกประการฉันใด ผู้มีบุญจากมนุษย์ไปก็เหมือนกันฉันนั้นและที่ไปให้เฮ็ดอีหยัง ข้อสำคัญต้องเข้าใจตัวนี้ล่ะสร้างบุญร่วมกัน เห็นบ่สร้างกุศลบารมีที่ร่วมกันแล้วอยู่ก็สุขสงบเย็นจากไปก็ไปดี เห็นบ่คนเข้าใจจังซี่แล้วความทุกข์ย่อมลดลง ประการสุดท้ายบัดนี้ ทุกชีวิตเกิดมาต้องพลัดพรากจากกันและกัน เห็นบ่ โลกมนุษย์ได้นี่ ต้องนะมันไม่ควรได้ มันไม่ควรพลัดพรากได้ มันต้องพลัดพรากจากกันและกันสามีต้องพลัดพรากจากภรรยาภรรยาต้องพลัดพรากจากสามีพ่อแม่พลัดพรากจากลูกๆลูกๆต้องพลัดพรากจากพ่อจากแม่ปู่ย่าตายายก็ต้องพลัดพรากจากหลานๆเห็นบ่ ญาติพี่น้องทางโลกต้องพลัดพรากจากกันและกันแม้พระราชาก็พลัดพรากจากพระสงฆ์นิกร เห็นบ่พระสงฆ์นิกรก็พลัดพรากจากพระราชาเป็นต้น เพราะฉะนั้นมนุษย์โลกเฮาเนี่ยหลวงตาก็เลยเทศน์โลกแห่งความผิดหวัง ทุกคนไม่อยากแก่มันก็แก่ก็ผิดหวัง คันว่าอยากเฒ่านั่น ผิดหวังได้นี่แต่ถ้าผู้ใดเข้าใจว่าธรรมดาบ่ผิดหวังอย่างเห็นบ่ ทุกคนต้องเจ็บต้องป่วย เวลาเจ็บเวลาป่วยก็ธรรมดาอีกบ่ได้ผิดหวังได้นี่ แต่คันผู้ใดบ่อยากเจ็บอยากป่วยเวลาป่วยมาผิดหวัง บางคนเข้าใจว่า เมื่อวีซ่าหมดอายุทุกคนต้องกลับคือตาย เมื่อถึงวาระนั้น เขาก็ไม่ได้ผิดหวังเพราะเขาไม่ได้เป็นทุกข์เพราะการตายนั้น เห็นบ่ ใครตายก็ไม่ได้เดือดร้อนเพราะรู้อยู่ว่าทุกคนต้องตาย เห็นบ่ คันผู้ใดบ่อยากตายนี่บ่อยากให้ผู้นั้นตายบ่อยากให้ผู้นี้ตาย เฮาคิดได้อยู่แต่ว่าต้องรู้ความจริงว่าทุกคนต้องตาย คันตายอีหลีก็คือเว้าแล้ววีซ่าท่านหมดก่อนกลับก่อนนะท่านนะเดี๋ยวฉันตามไป ให้จะไปผู้เดียวก่อนเด้อก็ว่าจังตัว แต่เขาก็เฮ็ดบุญให้ก็เลยไม่ผิดหวังเห็นบ่ การพลัดพรากก็เช่นกัน สักวันหนึ่งเราต้องพลัดพรากจากกันและกัน ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งแน่นอน อันนี้คือโลกมนุษย์เฮาเพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดการพลัดพรากก็ธรรมดา ไม่ได้เป็นทุกข์อะไรไม่ได้ผิดหวัง แต่ถ้าหากว่าไปยึดมั่นถือมั่นไม่อยากให้มันพลัดพรากเมื่อมันถึงเวลา กฎแห่งกรรมจัดสรรให้ มันก็ต้องพลัดพรากบ่แม่นพลัดพรากแต่เวลาตายเด้ยังไม่ตายก็ยังพลัดพรากกัน คือกับรองผู้กำกับเพิ่นมาหาหลวงตาจะดนผล หน้าบึ้งมาเลย เครียด บ่ยิ้มเด้ แม่ชีพาลงไปหาหลวงตายังลูก หลวงตาเบิ่งแล้วเราโอ้ยแล้วเป็นถูกขักอีหลีหน้าแข้งอีหลีเด้ รองผู้กำกับ หลวงตาเลยถามว่า เวลาเรากราบ <coughs> ท่านรองไม่สบายใจหรือท่านครับ แม่บ้านไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรมหรือครับครับครับ ครับสามครับพุ่นนะ หลวงตาเลยถามเป็นยังไงแล้วเลยเล่าเป็นฟังนะแม่บ้านไปมีผัวใหม่เว้าสรุปจ้ะ หลวงตาเลยว่าท่านเดือดร้อนเรื่องอะไรท่านผมไม่เดือดร้อนครับบ้านผมก็มีรถผมก็มีเงินผมก็มี หน้าที่การงานผมมีทั้งนั้น แล้วท่านเดือดร้อนเรื่องอะไรเมียไม่อยู่ หยามศักดิ์ศรี เห็นบ่ ว่าอุปนั่นอีดีเด้ หลวงตา <laughs> พยายามเว้าแล้วคุยกันหรือยังกับแม่บ้านคุยแล้วครับแม่บ้านพูดยังไงให้ฉันเดินตามเส้นทางที่ฉันอยากจะเดินเถอะพูดน่ะเมียว่าวาสัน แล้วท่านคิดยังไงหยามศักดิ์ศรี ว่าอีหยังก็มีแต่หยามศักดิ์ศรี ได้ชั่วโมงครึ่งยังบ่ยิ้มอยู่ หลวงตาเลย เดี๋ยวท่านลองว่าอีหยังฟังกับเราก็ฟังอยู่ได้แต่ว่ามันบ่เข้าใจ แต่ยังเครียดคือเก่าหลวงตาเลยว่า <coughs> เดี๋ยวท่านลอง หลวงตาถามท่านนี้ แม่บ้านที่หนีนี่ที่ไปนะอายุเท่าไหร่แล้ว เกือบ50แล้วครับท่านว่า หลวงตาเลยว่าเสียดายของแก่หรือท่านยิ้มแล้วยังวะ เงินบ่ ขนาดเราใช้รถเก่าเรายังไม่อยากได้เรายังขายออกเรายังทิ้ง อันนี้แม่บ้านนี่เราไม่ได้ไล่เขาหนีแต่เขาไปเอง ไม่นานเขาก็จะตาย ดีนะเราไม่ต้องแจกข้าวหาหลวงตาไม่ต้องเสียเงินว่าท่าน มันไปเองมันก็ตายเอง หลวงตาว่า รถยิ้มแย้มแจ่มใสอีก30 นาทีคุยกันเงินบ่ ได้2 ชั่วโมง เราก็เลยจังเมื่อแล้วมันนี่ก็ประมาณ10 มื้อมาอีก ย่างลงไปหาหลวงตาทั้งลมอีกยิ้มมาได้บัดนี้ ยิ้มแย้มแจ่มใสหลวงตาเห็นนั่นแต่ว่าท่านรองเป็นยังไงบ้างผมสบายแล้วครับ ถ้าผมไม่มาหาหลวงตานี่นะไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเราสิขาทั้งผัวทั้ง ใช้สู่ทั้งเมีย หลวงตาเลยว่าไม่มีอะไรหรอกท่านนอกจากความโง่หัวแหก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  หาว่าโง่ก็ยังหัวอยู่ ผมมาทำกับข้าวถวายพระครับ ผมอิ่มใจแล้วครับผมสบายใจแล้วครับท่านว่าเห็นบ่ นี่ความยึดมั่นถือมั่นไม่อยากพลัดพราก เด้อเพราะฉะนั้นท่านบางคนก็ให้มาหาหลวงตา หลวงตาเลยบอกเป็นฟัง กฎแห่งกรรมโยม เสียใจทำไม พบก่อนชาติก่อนโยมผัวไปมีเมียหน่อยฮะนะ อันเป็นมาหาหลวงตาลูกศิษย์ได้นี่ เมียก็ให้อยู่มานั่น หลวงตาก็ว่าน้องเล่าอยู่เล่าหรือว่าผมรู้ตนเขาครับพะนะ เขาก็ดีดีเพราะว่าอันผู้ใหม่เพิ่นนะ แต่ว่าก็บ่ปะเมียผู้นี้แต่ว่าผู้หันดีรู้ตนพะนะ หลวงตาเลยว่าอันนี้บ่แม่นรู้ตนดอก บ่แม่นรู้ตน อันนี้ไม่ใช่เมตตา แต่พาเขาเฮ็ดบาปหลวงตาว่า เห็นบ่เจ้าของมีเมียอยู่แล้ว แล้วเขามานอนนำเฮาเขาก็เป็นบาป เราก็เป็นบาป อันนี้สร้างทุกข์สร้างโทษให้เขาบ่แม่นหักเขาถ้าใจพระจิตดวงนี้ลงนรก หลวงตาว่า เมื่อหันมาทั้งเมียเด้มาทั้งลูกให้เป็นลูกมาหรือบ่มา ไปหาหลวงตาหลวงตาได้บอกไปฟังโยม แม่ออกว่าซั่นเว้าสิซาเศร้าอย่าเป็นทุกข์อย่าให้ หลวงตาเว้ากับ พ่อบ้านแล้ว พอหลวงตาชี้แจงคักๆแล้วเราเศร้าเลย เลิกเลย หลวงตาว่าอันนี้เฮา พาเขาเฮ็ดบาป บ่แม่นสงสาร โดยกิเลสเองว่าซั่นหลวงตาว่า อันนี้ความโง่ไม่ใช่ความปัญฉลาดหลวงตาว่า ก็เลยเว้าไปแล้วฟังว่าที่สาเหตุที่ผัวไปมีเมียใหม่หรือเมียน้อยอย่างต่างๆก็ตามนอกใจนะ เพราะว่าพบก่อนชายก่อนเฮาเฮ็ดผัวมาจังซั่น เมื่อกรรมมันจัดสรรมันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยทั้งที่หักกันอยู่แต่ก็ไป นอกใจ พอเฮาเคยเหตุให้ผัวมาแต่ภพก่อนชาติก่อนไปโทษใครหลวงตาว่า เราสร้างมาเองเพราะฉะนั้นเมื่อกรรมมันมีพลังมันก็ให้ผลเอง เพราะชี้แจงแล้วเราเศร้าให้ยังวะ อยู่นับกันคู่มือนี้ แล้วก็เลิกเลยจังซี่นะ อันนี้ว่าไปฟังเรื่องกฎแห่งกรรม เพราะฉะนั้นไผเสียอย่างมากกะสังมันสิแสดงให้เห็นโหลด จังซี่นะแต่ว่าถึงว่ามันสิแสดงสังใดกะสังถ้าเราใช้หลักธรรมเฮาสิบ่เฮ็ดตามมัน เห็นบ่ คันหลักธรรมนี่ แน่นอนอีหลีใด ถ้าเข้าใจในชีวิตเข้าใจในความจริงมีธรรมคุ้มครองจิตแล้ว แม้เอียงก็จะเกิดขึ้นกระสร้างอันนี้จะไม่สะเทือน เห็นบ่บ่เอ็นเอียงไปน้ำใด แม้สิคิดผิดมันก็ไม่ไปตาม คันเฮาใส่หลักธรรมอยู่จังซี่สามารถแก้ไขพัฒนาชีวิตของเรา ได้ จังซี่นะเพราะฉะนั้นไผที่ว่าในใดก็สร้างเด้อฝากไว้ ไผที่ว่าในใดก็สร้างเฮาบ่ตำหนิผู้ใดเฮาบ่ว่าให้ผู้ใดแต่ว่าเรารู้อยู่ บัดนี้สรุปไปฟังหลวงตาเขียนไว้ทั้งนี้เวลาออกไปหันอ่านเอา อยู่ป้ายนั่น คิดดีพูดดีทำดี เวลาใด ย่อมดีได้ทุกทุกเวลา เข้าใจตัว บ่ต้องไปเบิ่งหมอดู บ่ไปเบิ่งหยังคิดดีขึ้นยังเว้าดีขึ้นยังทำดีขึ้นยัง อันนี้หลักพระพุทธเจ้าตรัส ฤกษ์ดีงามฤกษ์ดียามดีรุ่งเรืองดีสว่างดี ก็คือคิดดีพูดดีทำดีนี้ ดีปัจจุเวลาอดีตก็จะดีอนาคตก็จะดีด้วยปัจจุบันดีนะ ใช่หลักนี่ จังสินะ เด้อ เข้าใจตัว ฟังเนาะ ต้องเข้าใจนะร่างกายคนมันไม่ดีมันไม่ชั่ว รถก็บ่ดีบ่ชั่ว จื้อหลักนี่ไว้ คันเฮาเฮ็ดดีมันก็ดี เฮ็ดบ่ดีมันก็ชั่ว มันบ่เกี่ยวมันไหน ร่างกายนี่เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟมันสิดีสิชั่ว และมันบ่จักทีบหยังอีก จังซี่นะ เพราะฉะนั้นบุญหล่นฟ้าที่เฮาดูแลเล่านั้นวีซ่า คันวีซ่าเบิดอายุหลอดๆอยู่จังไดก็ตายก็ยังดีอยู่เฮายังได้โอกาสซอยเล่า จังซี่นะแสดงว่าเราสร้างบุญมาเติบอยู่ ขนาดลูกเต้าบ่อยู่ก็ยังฟังเว้ามันฟังเนาะ อัน หัวหน้าวัฒนธรรมอยู่อำนาจเนี่ย เพิ่นสิได้ย้าย แต่ว่าหมอบอกว่า ย้ายวันนี้ไม่เป็นมงคลพะนะ พรุ่งนี้จึงจะเป็นมงคล แต่บัดนี้หัวหน้าใหม่พระสิมามื้อนี้บัดนี้ ต้องย้ายว่าซั่นเครียดเลย บ่มีหมองอยู่มาหาหลวงตาอยู่วัด พอมาหาหลวงมันก็บอกเหมือนฟังผมเครียดมากครับ เพราะว่าหมอเขาบอกว่าวันพรุ่งนี้จึงจะเป็นมงคลไปนะเพิ่นว่า ถ้าไปวันนี้มันไม่เป็นมงคล แล้วก็เจ้าหน้าที่หัวหน้าเขาก็จะมาวันนี้ผมจำเป็นต้องไปแล้วจะให้ผมทำยังไงเพิ่นนะ หลวงตาชี้แจงเพิ่นฟังโลงขวกเลย คิดดีพูดดีทำดีแล้วดีได้ทุกเวลา ก็เลยชี้แจงว่ากราบแล้วกราบอีกจัง <laughs> โล่งใจ จังสินะ อันนี้ก็คนยึดบ่ถือหัน มันเป็นทุกข์อีหลี เพราะฉะนั้นเฮาได้ทำหน้าที่ของเฮาแล้ว บ่เว้าจังซี่ซะบ่ว่าจะรถเฮาดอกล่ะรถโรงพยาบาลมันก็แห้งตายดู เขายังแล่นสบายอยู่เนาะ มันก็เป็นบุญมันมีแต่ผู้สาธุสาธุนำเขา เห็นบ่ จังซี่นะ มันบ่ได้เป็นอัปมงคลหยังจะว่าผู้ใดมาเจิมมงคลรถมาเสริมมงคลรถเนี่ยนะใครมาเจิมหลวงตาเจิมใจซะก่อน รถมันไม่ดีมันไม่ชั่วบริษัทเขารับรองเรียบร้อยแล้ว แม่นบ่ แต่ว่าอันนี้เสริมให้เป็นสิริมงคล แต่ว่าผู้ที่จะขับจะขี่นั้นมันเป็นเรื่องสำคัญ กินเหล้าบ่หลวงตาถาม กินอยู่นี่อันนี้อัปมงคล หลวงตาบ่เห็นบ่ จังซี่นะ คันแลนผิดกฎหมายอันนี้อัปมงคล มันบ่เป็นยำรถเด้มันเป็นน้ำผู้เหยียบผู้ใดบ่หลวงตาว่า เห็นบ่ จังซี่นะ หลวงตาเจิมเรียบร้อยซะเจิมใจซะก่อน แล้วจะคอยเฮ็ดให้เจ้าน้อย เห็นนั่นแน่นี้ จังซี่นะเพื่อความสบายใจ เอาอันนั้นเอานี่ไปติดให้เป็นมงคลจังซี่นะแต่ว่าสำคัญก็คือโชเฟอร์ เฮาสิใส่มันแบบใด เขาให้90เฮาแล่น120เว้าจังใดก็บ่เป็นมงคลหลวงตาว่า จังซี่นะ อันนี้สรุปให้ฟังเพราะฉะนั้นเด้ออันนี้เฮาบุญล้นฟ้าเหลือแผ่นดินอาจารย์ อิ่มใจพอ ทำความ นี่เว้าสรุปสั้นๆกฎแห่งกรรมนั้น ผู้ใดสร้างมาจังใดมันสิให้เฮาเห็นเบิด เมื่อเห็นแล้วก็จบกันแค่นี้นะ ไม่ต้องไปเป็นทุกข์นำมันจื้อหลักไว้ แนวบ่ดีทั้งเบิดนั่นแหละคือบาปเฮาเคยเฮ็ดมา บางเทื่ออยู่ซื่อเขาก็ด่าเฮา เฮ็ดดีๆก็ถือแก้อยู่ที่ใจได้ แต่จะไปให้แก้กรรมให้มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เข้าใจตัว ถ้าเราเข้าใจเรื่องอย่างนี้เราไม่เป็นทุกข์ก็คือไม่มีปัญหา ที่มันมีปัญหาก็คือเราเดือดร้อน เพราะไม่เข้าใจกฎแห่งกรรม เราสร้างกรรมสมมติว่า เราสร้างกรรมไม่ดีมาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วอยากให้มันดีเมื่อพลังของมันเกิดขึ้นมันก็ให้ผลอย่างนั้น เมื่อมันเกิดขึ้นมาปุ๊บจบกันแค่นี้นะ เห็นบ่ คันสูงว่าเฮาถือเขาตั๋วเฮาแม่นบ่ แสดงว่าเฮาตั๋วเขาเจ้ามา เห็นบ่แล้วที่ไปโทษผู้ใด เฮากับสมว่าเขาตั๋วเฮาปุ๊บจบกันแค่นี้นะ แล้วก็แล้วเท่าหันหนึ่ง อย่ามีเวรแก่กันและกันอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน จบกันแค่นี้นะ อันนี้ก็สบายอยู่แก้ได้อย่างนี้ สิแก้บ่ให้คนด่าเฮาบ่ได้เพราะเฮาเคยด่าเขา แม่นบ่ จังซี่นะ แล้วเฮาปล่อยเขาอยู่แบบๆแล้วที่ให้เขาเว้าดีนะเฮามันสิได้คันกรรมตัวนี้ให้ผลนะ เห็นบ่ เพราะนั้นหลวงตาเกิดมาชาติเดียวนี่แหละบ่ได้ว่าชาติอดีตชาตินะ เฮ็ดหยังมาแต่น้อยจนฮอด ใหญ่มา ให้ผลเบิดซุอย่างเลย เห็นบ่ ดีก็ให้ผลบ่ดีก็ให้ผล เห็นบ่ เพราะฉะนั้นคันเฮาเข้าใจตัวนี้แล้ว ก็ไม่มีปัญหามันก็จบกันแค่นี้ให้ผลในชาตินี้จบแล้วก็คือจบเลย มันบ่ให้ผลในชาติต่อไปอีก อันนี้เราไม่จองกรรมจองเวรใครทำจังสี่ เด้อ จังซี่นะ บ่ต้องว่าเป็นทุกข์น้ำหัวมันเว้าจังซี่ซะ อีหยังเกิดขึ้นก็ช่างจื้อหลักนี่ไว้จบกันแค่นี้นะ คันผัวกินเหล้าสมมุติ เนาะ อาจสิมีอยู่เนาะในโลกเฮาแม่นบ่ มีบ่ มีอยู่เนาะ หลวงตา ฟังบางคนเป็นทุกข์หลายที่ได้ไม่ออกก็ดีผัวกินเหล้าเนี่ย หลวงตาว่าสิเป็นทุกข์นั่นเล่าให้หยังก็น้อยบ่อยากให้เรากิน เว้าจังไดก็บ่เศร้าเว้าจังไดก็บ่เศร้าเพิ่นว่า หลังเทื่อด่าผู้แล้วสแตกแต่เรา หักบ่ หลวงตาเลยว่าแม่ออกอย่าไปด่าผัว ก็ยังว่าผัวนี่คือผู้ใหญ่ เฮาเป็นผู้น้อยกว่าผัว ผัวเป็นนี่หัวหน้าครอบครัว เฮาเป็นผู้รองลงมา อย่าไปด่าเรามันอดบ่ได้ แต่ว่าจะจังซี่แหละหลวงตาว่า แม่นแม่ออกมักผัวกินเหล้าบ่บ่ขะน้อยโลด หลวงตาบ่ได้เชื่อเด้ว่าซั่น บ่มักขะน้อยเว้าจังได๋ก็บ่มัก แม่นบ่แม่นแม่นขะน้อยขะน้อยบ่มักอีหลีผัวกินเหล้านี่เพิ่นว่า หลวงตาเลยถามแน่ ชาติเดียวนี่แหละบ่เว้าชาติก่อนได้ว่าซั่น ถ้ามีงานมีการเคยซื้อเหล้ามาเลี้ยงพี่น้องบ่เลี้ยงแขกบ่เคยอยู่ หลวงตาบ่อยากว่าผสมน้ำหน้า เนาะ เจ้าภาพบ่กินเหล้าแต่ว่าซื้อเหล้ามาเลี้ยงแขก โง่บ่ เว้าจังซี่ซะ บัดนี้ผู้ที่มาเป็นผัวเป็นลูกเป็นหลาน กับแผนกขี้เหล้าหั่นแหละ พอเฮามักแหม แล้วสิไปโทษผู้ใด เห็นบ่ จังซี่นะ คันบ่เข้าใจตัวนี้ก็ไปปล่อยแต่ผัวไปจมให้แต่ผัวเป็นทุกข์นำผัว เพราะฉะนั้นก็ผัวกินเหล้าเฮาก็น่าที่พ่อเลิกเถอะพ่อ เศร้าซะพ่อเอ้ยกินเหล้านะ กินเหล้าแล้วแม่บ่สำบายใจเศร้าซะพ่อ ก็เว้าอยู่จังซี่แหละ คันเราบ่เศร้ากะแล้วแต่เราซั่นตัวเจ้าของหักมักแนวหั่น เคยซื้อเหล้าเลี้ยงพี่น้องมาเลี้ยงแขกมา มันก็มีหั่นแหละ กรรมให้ผลเพราะฉะนั้นคันผัวกินเหล้าปุ๊บ จบกันซำนี้เด้อนึกในใจจบกันแค่นี้นะ อย่าให้มันต่อกันอีกเด้อให้พ่อแผ่เมตตาให้ผัวขอให้ สามีของข้าพเจ้าจงเลิกจากการกินเหล้าเสียบุญ กุศลทุกอย่างที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมาให้ผัวเลิกกินเหล้าเสียเด้อนึกในใจ แผ่เมตตาและแผ่บุญกุศลให้ผัวอยู่จังซี่ สักวันหนึ่งมันสิเศร้าดอก แล้วเฮาก็บ่ต้องเป็นทุกข์นำเรา และบ่ต้องไปปล่อยไปได้มันเป็นบาป ปล่อยผัวนี่บาปอีหลีใดขนาดใส่ผัวยังบาปอยู่ เคยใส่ผัวบ่ คักเติบพระจิว่า เนาะ อย่าไปใส่ผัวใดที่บอกให้ เนาะแต่ว่าผัวใส่เมียได้ แต่เมียห้ามใส่ผัว เทศมองนี่ไม่ออกบ่มักจักบอน อยู่ไม่ออกแห่งหลายเนาะงานสมโภชอยู่ต่างๆบางเถื่อแซวเลย บางเถื่อไปแห่งเว้าให้หลวงตาพุ่นแม่นแล้วหลวงตาผู้ชายคือกันเข้าข้างกันพะนะ บ่แม่น ผัวก็ยังว่าผัวคือผู้ใหญ่กว่าเมีย เป็นหัวหน้าครอบครัวหลวงตาวัน ถ้าไปใส่ผู้ใหญ่บ่ได้ผิดลูกใส่พ่อใส่แม่ก็เป็นบาป จำไว้เด้อคุณหนูเนอะ อย่าไปใช้พ่อใช้แม่ไหน จังสินะ อันลูกศิษย์จะได้อย่างน้ำครูบาอาจารย์ใส่กับบาป ว่าง่ายๆว่าสรุปผู้น้อยใส่ผู้ใหญ่บาปเบิด แต่ว่าบาปตัวนี้บ่ลงนรกเด้ แต่เกิดภพใดชาติใดบาปมันนี้ให้ผลก็จะเป็นคนใช้ อยู่ล่ำไปจนกว่าสิเบิดเวรตัวนี้กรรมตัวนี้ล่ะ เห็นบ่ จังสินะเพราะมันมีเรื่องมีชาดกบัดสุอย่างนี้นี่ที่เว้านี่ เพราะฉะนั้น เวลาแต่งงานเพิ่นจะให้ผู้เฒ่าผู้แก่ ไปแนะนำพร่ำสอนไปตักเตือนไปสอนอยู่น้ำกันจังใดจังสินะ แต่ว่าบางคนเพิ่นแต่งงานเพิ่นเอาคนขี้เหล้าไปสอน อันผู้อันเจ้าโคตรเพิ่นก็เมาแอ่แอ่อยู่ อยู่น้ำกันจังท่านจังซี่สู้เด้อ แต่เจ้าของเมาพอตายอยู่ หลวงตาว่าจะไปจังสั้น ขนาดหมอสูตรยังสิแตกเหล่าอยู่หลวงตาว่า มันจะไปได้เรื่องอีหยังหลวงตาว่าเนาะ มันบ่เป็นมงคลได้เอาคนขี้เหล้าไปสูตรขวนให้มีแต่ผีแหละมาอยู่นำมงคลมันจะเกิด จังซี่นะ เพราะนั้นเฮาอยากได้อย่างน้ำผัว น้ำพ่อน้ำแม่ น้ำผู้หลักผู้ใหญ่แม้แต่เขาวัดเขาว่าอย่าไปใส่พระใส่เณรไหน บางคนนำไปใส่หดปูพุ่นไหน ปู เพิ่น เอาผ้ามาให้ข้าน้อยแน่ข้าน้อยสิเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่ พุ่นน่ะใส่ปูพุ่นเห็นบ่ บางเทื่ออาจารย์อาจารย์ เอาศาสตร์หันมาให้ข้าน้อยแน่พุ่นน่ะใส่เสยอยู่ ใส่หดอาจารย์ เห็นบ่อันนี้เป็นคำพูดที่เป็นบาปเด้อ บัดนี้เฮ็ดจังได๋สิบ่เป็นบาปผู้น้อยอยากได้หยังนะของผู้ใหญ่เพิ่นให้ขอเอา เพิ่นใส่คำว่ากัปปิยะโวหาร โวหารแปลว่าคำพูดกัปปิยะแปลว่าสมควรคำพูดที่สมควรสำหรับผู้น้อย พูดกับผู้ใหญ่ คันอยากได้หยังปุ๊บกะพ่อสมมติว่าสิอยากได้หยังนำผัวนั่น อยากให้ผัวไปเอาหยังให้ พ่อ แม่ขอหมักนาวแน่พ่อ แม่เสียมาเฮ็ดแจว คันผัวถามมันหมักนาวอยู่ไสแม่ เฮาเราบ่ได้ปลูกไว้เนาะพ่อเนาะคือสิอยู่ตลาดพุ่นแหละพ่อว่าจะตัว เนาะ เพิ่นก็สิขี่รถไปเอามาให้เฮาบ่เป็นบาปเด้ จังสินะอยากได้มีดก็ขอมีดเนี่ยพ่อขอมีดเนี่ย อหย่างต่างๆขอเอา จังสินะ โอ้ยแม่เราอยากได้อยากกินมะขามพ่อ ขอมะขามเนี่ยพ่ออยู่แต่น้องมะขามก็ที่เทิงต้นมันตัวพ่อ แล้วก็ที่ไปเอาต้นมาให้บ่เป็นบาปได ต้องใส่ศัพท์นี้พระกัปปิยโวหาร จังที่น่ะบ่ว่าแต่ด่าเด้ใส่ซื่อๆยังเป็นบาปอยู่ใส่ผู้ใหญ่นั่น เพราะฉะนั้นฝากไว้เด้อมาเยี่ยมก็ดี บ่อยากให้เป็นบาปอันนี้อย่าลืมอย่าว่าหญ้าปากคอกเด้นี่ หญ้าปากคอกเนี่ยมันขักกว่าหมู่ อยู่น้ำกันเนี่ย คันบ่เข้าใจตัวนี้หันเป็นบาปอยู่เรื่อยๆเป็นบาปพ่อล้างถ้วยเนี่ยพ่อพุ่นน่ะ ซักผ้าเนี่ยพ่อพุ่นน่ะ เนาะคนหนูเนาะ คนหนูหัวขวน เห็นบ่ ใส่สะใส่ใส่ เพราะฉะนั้นเด้อฝากเด้อคันผู้ใดมีผัวก็จะไปใส่ พอเฮือนใดบาปอีหลีใด อยากได้อย่างขอเอาเบิดบ่เป็นอย่างเขาจะได้น้ำพ่อน้ำแม่ก็คุณพ่อคุณแม่อยากได้อันนั้นขออันนั้นแน่ขออันนี้พระที่ยิบมาให้ดอก บ่เป็นบาปจังทีนะอันนี้คือชีวิตที่จะอยู่ร่วมกันกรรมลักษณะนี้เป็นกรรมดี บ่เป็นบาป เห็นบ่ วันนั้นเขาบ่เลี้ยงเหล่าคนนี่หั่นบุญเด้อ ไผสิว่าแนวใดก็สร้าง เจ้าภาพบ่ซัพพอร์ตเจ้าภาพกระจอก อยากกินเหล้ากินเบียร์ก็บ่มี <laughs> จะไม่ขี่ที่เจ้าภาพเพิ่นว่า บางคนนั่นนะ เจ้าภาพก็เลยน้อยใจก็เลยซื้อมาให้กินเพื่อให้แขกเพิ่นอิ่มใจเพิ่นว่า บัดแขกมาฮอดมากินเหล้าปุ๊บเซ่เมื่อเมียอยู่ทางเฮือนก็ด่าอีกเห็นบ่ สร้างทุกข์ให้แก่ครอบครัวเขา ผลอันนั้นก็เลยย้อนมาหาตัวเอง แล้วจะไปโทษใคร เข้าใจตัวมันเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่ยังก็ขึ้นจบกันแค่นี้นะคะแนนบดีเด้อ
ขออยากสิ ก็อยากจะพาไปชม
ฮะ
เจดีย์หลวงตาที่ว่าเจดีย์ที่หลวงตาทางด้านบนไหมครับ
เป็นอย่าง
ว่าเขาอยากไปเบิ่งนะหลวงตา
โอ้เจดีย์มันสิเห็นพูนอยู่หยอดมันต้องออกไปทางนอกจังสิเห็น
ว่าในชั้นสองไหมหลวงตา
โอ้ขั้นชั้นสองให้ไปเบิ่ง หิ่งพระไปเบิ่ง พระเพิ่นเฮ็ดฝ้า กะเป็นตะเบิงอยู่ขนาดบ่ทันได้แล้วเนี่ย เพิ่นเฮ็ดงามเติบอยู่ เนาะเอาสาธุพร้อมกันเบิ่ง
สาธุนิพพานะปัจจโย
เอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุความปรารถ